จะไปหาห้องกุมารทองห้องไหนฮะ
ไปดูเลข
ไป <laughs> พี่
<laughs> ไปเดี๋ยวห้องนี้ดีกว่าทางนี้ครับอยู่ใกล้ๆกัน
โอ้โหพี่แจ็คครับ ครับ
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
โอ้ย นี่นะฮะรู้สึกสัมผัสได้เลยครับคุณผู้ชมครับรู้สึกสัมผัสได้ใครที่ได้เข้ามาผมคิดว่าน่าจะ ไม่ใช่ทั่วไปเนาะเพราะไม่ใช่ไม่ใช่ตำหนักหรือว่าสำนักเฉพาะรายการพิเศษพิเศษ
ไม่ใช่สำนักเป็นเป็นเฉพาะรายการนี้เลย
ครับ
นะครับก็จะเป็นห้องที่ดารา
ครับ
แล้วก็ศิลปินเนี่ย นะมาห้องนี้เยอะที่สุด
โอ้โหพี่แจ็คครับด้านหลังเราทั้งหมดนี่คือกุมารทองหมดเลยนะฮะ
ครับ ทั้งหมดครับเป็นกุมารทองทั้งหมด
โอ้โห
แล้วก็กุมารทองนี่หลายยุคหลายสมัยจะเป็นกุมารทองมีตั้งแต่อันนี้เป็นไม้นะไม้คานโบสถ์
ครับ
นะทำจากคานโบสถ์โบสถ์เขามันไม้มันผุใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะเปลี่ยนเป็นโบสถ์คานเหล็กคานปูน
ครับ ครับ
นะมันเป็นหลายร้อยปีมันก็ เขาก็ทางวัดเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็เอามาทิ้งให้เราเราก็เลยไปแกะทำกุมารทอง
อ๋อ การทำกุมารทองก็มีวิธีการปลุกเสกให้เป็นเป็นเป็นเทพขึ้นมาสิ่งสถิตอยู่ในในตุ๊กตารูปต่างๆเนี่ยนะฮะ
ในกุมารใช่ครับ คือปลุกเสกให้มีตัวมีตน
ปลุกเสกให้มีตัวมีตนอ่ะ
ไม่ใช่เอาวิญญาณมาเข้านะ
แล้วถ้าเป็นสายวิญญาณเข้า
วิญญาณก็คือลูกกรอกนู่นน่ะคือตายในท้องตายในท้องเสร็จแล้วก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกนะ
อ๋อ ครับครับ
ต้องตายทั้งแม่ทั้งลูก
อืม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 
ถ้างั้นจะเขาจะไม่เรียกลูกกรอกงั้นเขาเรียกว่าผีเด็ก
ครับ
ถ้าคลอดออกมาเรียกว่าผีเด็กแต่ถ้าตายในท้องเรียกว่าลูกกรอก
ลูกกรอกลักยมครับ
ใช่ รักยมด้วยรักยมก็ไปอีกอีกศาสตร์หนึ่งก็คือเป็นคู่ทำจากไม้รัก
แต่ต้องตายในท้อง
ไม่ใช่ทำจากไม้อะ
ครับ
แกะจากไม้บางทีก็อาจจะปั้นจากดินนะทำจากดินรักดินยมไม้รัก
อืม
ยืนต้นตายพลายก็คือยืนต้นตายอ่ะ
อืม
อันนั้นก็เอามาทำกุมารรักและยมเอามาคู่กันเรียกว่ารักยม
อืม
บอกแล้วกุมารทองจริงๆแล้วมันมีในในประเทศบ้านเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ